คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาที กับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม 45 นาที กับทางช่องลงเป็นยิงของผมอีกเช่นเคยนะครับ ครับและสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก ประจำวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งผมเองก็จะนำบทวิเคราะห์นี้นะครับให้ไว้ในกลุ่ม VIP 45 นาทีอีกเช่นเคย ท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่ม VIP 45 นาที เพื่อรับทัศนะฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก เอาไว้ลงทุนก่อนใครนะครับ ก็ลองแอดไลน์ไปเลยนะครับที่ไลน์ @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ บรรยากาศดีๆ มีบอลให้เชียร์ตลอดนะครับ สนใจครับแอดไปเลยครับที่ไลน์ @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ หรือถ้าหากท่านใดนะครับไม่สะดวกที่จะเข้ากลุ่ม VIP 45 นาที ตอนนี้ทางกลุ่ม 45 นาทีของเราก็มีการให้ทัศนะในรูปแบบเว็บไซต์นะครับ ชื่อ www.overscore168.com ท่านใดสนใจอยากรับทัศนะในรูปแบบเว็บไซต์นะครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่แอดมินเลยนะครับที่ไลน์ @over168 ได้เลยนะครับย้ำอีกครั้งครับ ท่านใดสนใจรับทัศนะในรูปแบบเว็บไซต์ overscore168.com ติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับที่ไลน์ @over168 ได้เลยนะครับ ครับ และฟุตบอล VIP ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของเสือฮอตในค่ำคืนนี้นะครับ จะพาทุกท่านไปลุยศึกฟุตบอลนะครับโปรตุเกส U23 เตะเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับ คู่ระหว่างวิตอเรียกิมาไล U23 พบกับฟามาริเคา U23 มาเริ่มวิเคราะห์กันที่ฟอร์มการเล่นของวิตอเรียกิมาไล U23 เจ้าบ้าน 5 นัดหลังสุดนะครับ วิตอเรียกิมาไล U23 5 นัดหลังสุด ชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 3 นะครับ นัดล่าสุดนะครับเล่นฟุตบอลรายการโปรตุเกส U23 นะครับ เล่นไปเมื่อวันที่ 5 เดือน 2 2022 ที่ผ่านมานะครับวิตอเรียกิมาไล U23 เล่นในบ้านนะครับ เปิดบ้านพ่ายกับมาริติโม U23 ไปด้วยสกอร์1-5 ต่อไปครับไปดูผลงานของฝั่งทีมเยือนฟามาริคา U23 5 นัดหลังสุดกันนะครับฟามาริคา U23 5 นัดหลังสุด ชนะ 3 เสมอ 0 แพ้ 2 นะครับนัดล่าสุดครับแข่งฟุตบอลรายการโปรตุเกส U23 นะครับแข่งเมื่อวันที่ 5 เดือน 2 2022 ที่ผ่านมานะครับฟามาริคา U23 นะครับบุกไปเยือนวิเซล่า U23 บุกไปแพ้นะครับด้วยสกอร์2-1 ต่อไปครับไปดูผลงานโดยภาพรวม 5 นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมกันเลยนะครับวิตอเรียกิมาไร U23 5 นัดหลังสุดชนะ 40% เสมอ 0% แล้วก็แพ้ไป 60% ส่วนมาฟามาริคา U23 5 นัดหลังสุดชนะ 60% เสมอ 0% แล้วก็แพ้ไป 40% นะครับเมื่อเช็คฟอร์มในตรงนี้นะครับต้องบอกว่าทั้งคู่มีฟอร์มที่ใกล้เคียงกันนะครับแต่เป็นฟามาริคา U23 ทีมเยือนนะครับที่ดูดีกว่านิดๆนะครับแต่อยากให้สังเกตจุดหนึ่งก็คือทั้งคู่เนี่ยไม่มีจบเสมอเลยนะครับใน 5 นัดหลังสุดคือไม่แพ้ก็ชนะไปเลยนะครับส่วนเรื่องของการยิงประตูและเสียประตู 5 นัดหลังสุด วิตอเรียกิมาไล U23 5 นัดหลังสุดยิงได้ 8 ประตูยิงได้เฉลี่ยนัดละ 1.6 ประตูต่อเกมส่วนเกมรับเสียไปถึง 11 ประตูเสียเฉลี่ยนัดละ 2.2 ประตูต่อเกมนะครับส่วนฟามาริคา U23 นะครับ 5 นัดหลังสุดยิงได้ถึง 11 ประตูยิงได้เฉลี่ยนัดละ 2.2 ประตูต่อเกมนะครับส่วนโทษทีครับส่วนเรื่องของการเสียประตู 5 นัดหลังสุดเสียไป 7 ประตูเสียเฉลี่ยนัดละ 1.4 ประตูต่อเกมนะครับวันนี้ผมต้องบอกว่าซื้อนะครับเรื่องของ ความกล้าได้กล้าเสียของทั้ง2ทีมนะครับคือเป็นทีมที่ กล้าที่จะบุกนะครับแล้วพร้อมที่จะเสียประตูนั่นเองนะครับ ทั้งคู่นะครับมีเกมรุกที่ดีแต่เกมรับนะครับก็พร้อมที่จะเสียประตูเช่นกัน ต่อไปครับไปดูผลงานการพบกันของทั้ง2ทีมใน 5 นัดหลังสุดนะครับ วิตอเรียกิมาไลนะครับชนะไป 3 นะครับแล้วก็แพ้กับฟามาริคาไป 2 นะครับไม่มีจบเสมอนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับนะฟามาริคา U23 นั้นได้เล่นในบ้านนะครับแข่งกันเมื่อวันที่ 26 เดือน 1 2022 ที่ผ่านมานะครับฟามาริคาเปิดบ้านพ่ายกับวิกตอเรียกิมาไลมาด้วยสกอร์2-3 ซึ่งก็มีประตูจากทั้ง2ฝั่งด้วยนะครับซึ่งก็เหมาะกับราคาในวันนี้เลยทีเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องของราคาแฮนดิแคปนั้นนะครับเบส365เปิดมาให้เจ้าบ้านวิกตอเรียกิมาไล U23 นั้นเป็นต่ออยู่ที่ปปนะครับหรือ 0.25 นะครับส่วนราคาปัจจุบันนั้นก็ยังให้เจ้าบ้านอย่างวิกตอเรียกิมาไล U23 นั้นเป็นต่ออยู่ที่ปปเช่นกันนะครับแต่มีการปรับน้ำของฝั่งเจ้าบ้านวิกตอเรียกิมาไลเนี่ยอยู่เพียง 0.90 และจ่ายน้ำให้กับทีมเยือนฟามาริคา U23 อยู่ที่ 0.90 เท่ากัน ต่อไปครับไปดูในเรื่องของราคาพูนะครับเบียด365เปิดออกมาบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ 2.20 ถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.60 และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ 2.63 ต้องบอกก่อนนะครับว่า0กับราคาแฮนดิแคปนะครับในหน้าบอลต่อปปนั้นเป็นราคาพูที่ไม่ได้การันตีในหน้าบอลต่อปปที่จะสามารถชนะราคาไปได้นะครับส่วนราคาพูสด หรือราคาพูปัจจุบันบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายที่ 2.10 ปรับลดลง และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.50 ปรับลดลงและถ้าทีมเยือนชนะนะครับจ่ายอยู่ที่ 1.88 ปรับเพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้เจ้าให้ความสำคัญไปฝั่งวิตอเรียกีมาไลเจ้าบ้านอยู่ 23 เล็กน้อยนะครับ และก็ต้องบอกนะว่าพู 2.10 กับราคาแฮนดิแคปปปในปัจจุบันนั้นเป็นราคาพูนะครับในหน้าบอลต่อปปที่จะสามารถชนะราคาไปได้แต่ให้สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับการปรับพูเสมอลดลงซึ่งเจ้านะครับไม่ทิ้งราคาเสมอเช่นกันนะครับ ต่อไปครับนำราคาพูนะครับไปเปรียบเทียบกับราคา Correct Score หรือ Final Score นะครับ ก่อนอื่นนะครับไปดูราคา 2.5 ก่อนนะครับ Over 2.5 นะครับบอกว่าถ้า Over เกิน 2.5 จ่ายอยู่ที่ 1.80 แล้วก็ถ้า Under หรือต่ำกว่า 2.5 จ่ายอยู่ที่ 2.00 ก็ต้องบอกว่าเจ้าให้ความสำคัญในราคาสกอร์สูง Over 2.5 นะครับเพราะจ่ายน้ำน้อยกว่า ส่วนเรื่องของ Correct Score นะครับ เบ365จ่ายน้อยที่สุดคือสกอร์1ประตูต่อ1นะครับจ่ายอยู่ที่ 7.00 นะครับเห็นไหมครับเจ้าให้ความสำคัญกับราคาเสมอแบบมีสกอร์นะครับซึ่งสอดคล้องกับราคาพูเมื่อกี้นะครับที่มีการปรับลดลงนะครับส่วนราคาต่อไปนะครับที่เจ้าให้ความสำคัญนะครับเราลองลงไปนะครับก็คือราคาที่กิมาไลชนะ 1-0 จ่ายอยู่ที่ 8.50 นะครับส่วนราคาที่3นะครับ จ่ายอยู่ที่ โทษทีครับราคารองลงไปนะครับอันดับที่3ที่เจ้าให้ความสำคัญคือวิกตอเรียกีมาไลชนะ 2-1 นะครับจ่ายอยู่ที่ 10.00 นะครับ ผมมองว่านะครับนะ ราคานะครับ 1-1 มีโอกาสเกิด มากที่สุดนะครับเพราะเจ้าให้ความสำคัญนะครับหรือนะครับอาจจะเป็นเจ้าบ้านวิกตอเรียกีมาไลชนะด้วยสกอร์2-1นะครับผมให้นะครับ2ราคานี้นะครับฉะนั้นแล้วคู่นี้เราไปลุ้นประตูจาก ทั้ง2ฝั่งกันได้เลยนะครับซึ่งราคาปปนั้นเป็นราคา3หน้าอยู่แล้วนะครับนะซึ่งโอกาสที่จะมีประตูจากทั้ง2ฝั่งนั้นถือว่าสูงทีเดียวนะครับก็สำหรับคู่นี้รอราคาในการเข้าทำในครึ่งเวลาแรก ที่ราคา1ลูกหรือ 0.75 หรือ 0.5 ลงมานะครับ ถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ตามย้ำในครึ่งหลังทันทีก่อนจากกันในวันนี้ก็ขอให้สมาชิกผู้ติดตามทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคยสวัสดีครับ